ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตำบลคำชะโนดนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แต่หมู่บ้านเนี่ยบัตรยังไม่ได้ดูนะครับ ว่ามันหมู่อะไรนะครับ เข้าจากถ้าเราออกไปจากตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยนะครับ ออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ เพียงแค่2กิโลเท่านั้น นะครับ ถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ ออกไปตรงรปชนะครับ ตรงสะพานลอยนะครับ ตรงโรงเรียน ใต้รปชลงมานะครับ ตรงนั้น นะครับ จากตรงนี้ออกไปเพียงแค่2กิโล กว่าๆนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ คือแปลงนี้นะครับ หลักเขตนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มีหัวหมุด มีหมุดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ หลักหมุดมีหมุดชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไป ตามคันทูคูเนี่ยนะครับ ยาวไปตามทาง ตรงนี้นะครับ ทางนี้ก็คืออยู่ในที่ของเรานะครับ อยู่ในที่ของเรายาวไปจนสุดทาง แล้วก็มันจะตัดลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็ยาวไปด้านหลัง นะครับ เป็นที่โคกนะครับ เป็นที่โคก ลักษณะนี้เลยนะครับ มีต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้ต้นยาง อันนี้ก็เรียกยางเหียงนะครับ มีต้นยางเหียงอยู่2ต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคานะครับไร่ละ 200,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ แปลงติดกันนะครับ ด้านเนี้ย นี่นะครับที่มองเห็นโล่งๆนี้เลยนะครับ อันนี้ เป็นที่จัดสรรนะครับ เป็นโครงการจัดสรร นะครับ เป็นโครงการจัดสรรตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปจน สุดตรงมุมโค้งตรงนู้นเลยนะครับ ที่เราก็ยาวตั้งแต่ตรง ที่เราที่จะขายเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ ยาวไปตามถนน200กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจะเป็น รูปแปลงนะครับจำลองขึ้นมานะครับ อันนี้ โฉนด คุดแดงนส4จนะครับโฉนดนั้นอยู่ในไลน์นะครับ สนใจชม พื้นที่จริงก็หรือว่าชมรูปโฉนดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 0980075266 นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ18ไร่2งาน42ตารางวานะครับ เนี่ยตอนนี้บัตรยืนอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ยาวมาเนี่ยนะครับ200กว่าเมตร แล้วก็ยาวมานี่นะครับ ประมาณอีกเกือบ100เมตรนะครับ แล้วก็จะหยักเข้ามานิดนึง แล้วก็ นี่คือรูปแปลงนี้เลยนะครับ อยู่ในวงที่บัตรวงเส้นใหญ่ๆไว้นะครับ พอดีไม่ได้เอาสีมาด้วย แปลงด้านทิศตะวันตกของเรานะครับ เป็นโครงการจัดสรรนะครับ อันนี้มีคนจองเกือบจะหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นโครงการจัดสรรนะครับ ราคาเขาตั้งขายไว้นะครับไร่ละ300,000ถึง400,000 บาทนะครับ อันนี้นะครับแล้วมีคนจองจะหมดแล้วนะครับ เนื้อที่ด้านทิศตะวันตกของเราเนี่ยเนื้อที่เป็นร้อยไร่เลยนะครับ ที่เขาจัดสรรนะครับ ล็อกละ2ไร่3ไร่นะครับ แต่แปลงเนี้ยเป็นโฉนดใบเดียวนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับไร่ละ200,000 บาทนะครับ เป็นแปลงใหญ่นะครับ เจ้าของไม่ได้จัดสรรนะครับ อันนี้คือต้องการขายยกแปลงทีเดียวนะครับ18ไร่2งาน42ตารางวานะครับไร่ละ200,000 บาทนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาชมพื้นที่ต่อเลยนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างงามเลยทีเดียวนะครับ หลักเขตนะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับนะที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ยาวไปนะครับ ยาวไปตามไปสุดทางแล้วก็จะเป็นหยักนะครับ ตามรูปแปลงเนี่ยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ยาวไปด้านนี้นะครับ200กว่าเมตรนะครับ ยาวตามถนนนะครับ ถนน อันนี้กันเป็นทางสาธารณะไว้นะครับ4 ถึง 6 เมตรนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงก็6เมตร บางช่วงก็4เมตรนะครับ โครงการจัดสรรนะครับ ที่จัดสรรก็คือตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตรงนี้ก็ไปนู่นเลยนะครับ ไปนู่นนะครับ เนื้อที่เป็นร้อยไร่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นร้อยไร่ มีคนจองเกือบหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยราคาเขาตั้งไว้ไร่ละ3-4 แสนนะครับ มันแล้วแต่เป็นล็อกนะครับ โครงการจัดสรรตรงเนี้ยนะครับ จัดสรรไปมีคนจองเกือบหมดแล้วนะครับ ที่มองสุดหูสุดตานะครับ อันนี้ทำกันเป็นทางไว้เรียบร้อยหมดนะครับแต่อันนี้ต้องรอนะครับ รอที่จะโอนก็คือต้องรอโฉนดที่ออกมานะครับ คุณท่านใดที่มาจองแล้วก็ต้องรอโฉนดออกมานะครับ แต่แปลงที่จะขายเนี่ยนะครับ ที่ทางเจ้าของฝากมาก็คือ18ไร่คือฝั่งถนนฝั่งนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขาชัดเจนนะครับ ราคาไร่ละ200,000 บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ หรือเราจะซื้อยกแปลงไว้เพื่อจะจัดสรรทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่ากันทางไว้ ทางเส้นนี้เป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ แล้วก็ออกไปด้านนั้นนะครับ เพียงแค่ประมาณสักประมาณ100 เมตรนะครับ ออกมุมตรงนั้นไปก็เป็นทางคอนกรีตนะครับ เป็นเพื่อนบ้านเป็นชุมชนนะครับ เราก็อยู่หลังหมู่บ้านนะครับ อยู่ในโครงการจัดสรรนี้เลยนะครับ เนี่ย แต่ที่แปลงนี้ต้องการขายยกแปลงนะครับ18ไร่ 2 งาน42ตารางวานะครับขายยกแปลง เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถไปด้านนู้นนะครับแล้วก็จะถ่าย ย้อนกลับมาอีกฝั่งนี้นะครับแล้วก็บัตรจะบอกเส้นทางไปด้วยนะครับ ขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะครับ บัตรขึ้นรถมาแล้วนะครับบัตรจะพาไปชมด้านนู้นนะครับ ก็จะขี่ตามถนนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ นะครับที่ที่ต้องการจะขายก็คืออยู่ด้านซ้ายมือ นะครับด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยว บัตรจะไปจอดริมนู้นนะครับเพื่อจะถ่ายย้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขาชัดเจนนะครับ แล้วก็ติดกับโครงการที่เขาจัดสรร ทำเป็นล็อกนะครับล็อกละไร่2ไร่3ไร่แล้วแต่นะครับ แต่ด้านขวามือของเรานะครับโครงการจัดสรรเนี่ยคือ เขาทำ จัดสรรนะครับล็อก ไร่ละ 300,000 400,000 บาทแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แปลงนี้ขายนะครับยกแปลงไร่ละ 200,000 บาท นะครับเป็นที่โคก อย่างสวยเลยทีเดียวนะครับถ้าคุณท่านใดที่มองหาที่ ลักษณะนี้ก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ชมพื้นที่จริงก่อนจะตัดสินใจนะครับเดี๋ยวไฟเข้ามานะครับไฟเข้ามาเดี๋ยวคนเข้ามาอยู่เยอะๆแล้ว ทางคอนกรีตเข้ามานะครับแล้วมันราคามันจะไม่ได้นะครับราคานี้ นะครับมีทางมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วราคานี้จะไม่ได้นะครับราคาก็จะ นี่นะครับกำลังที่จะปรับ ทำเป็น ขยายทางนะครับทำเป็นทางลูกรัง เข้ามานะครับ เป็นทางลูกรังเข้ามา อย่างสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถนิดนึงนะครับแล้วก็จะพาไปชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับบัตรมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากตรงเนี้ยที่ไปหาต้นไม้ใหญ่ๆที่บัตร ขี่รถมานะครับ แล้วที่มองด้านฝั่งทาง ซ้ายมือของเรานะครับสุดหูสุดตาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นที่ จัดสรรนะครับเป็นที่โครงการจัดสรรเขานะครับ จัดสรรแล้วก็ทำทางซอยเป็นทางนะครับแล้วก็ทำเป็นล็อกละ3ไร่2ไร่แล้วแต่นะครับ มองเห็นทิวทัศน์นะครับวิวเขานะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับแล้วฝั่งนี้นะครับจะมองเห็นชัดนะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขานะครับ ที่ดินที่จะขายนะครับก็คือฝั่งฝามือของเรานะครับคือด้านนี้นะครับที่มองเห็นเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเป็นที่โคกลักษณะนี้ ฝั่งนี้เขาไม่ได้จัดสรรนะครับโฉนดใบเดียวนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีหลักเขต ปักเป็นธงไว้ลักษณะนี้นะครับปักธงไว้นะครับจากตรงนี้ก็ไปหาตรง นั้นนะครับแล้วก็ตัดลงไป หาตรงนี้นะครับตามหยักเนี่ยนะครับตัดตรงธงแล้วก็ลงมานี่หน่อยนึง นะครับแล้วก็ยาวไปด้านหลังก็คือตั้งแต่ธงตรงนั้นยาวไปด้านหลังนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ออกไปด้านนี้นะครับ ไปประมาณสัก100 เมตรนะครับ ก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับ เป็นไฟฟ้า น้ำประปาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยว ทางโครงการทางหลังเนี่ยนะครับ ที่เขาทำล็อกขายเนี่ย มีคนจองไว้หมดแล้วนะครับ ก็มี รอแค่โฉนดนะครับโฉนดออกมาเป็นใบใครใบมันก็จะไล่โอนนะครับ พอไล่โอนเสร็จก็ทีนี้ก็จะ ระบบนะครับ คนก็จะเข้ามา อยู่นะครับ น้ำไฟก็จะเข้ามาตาม นะครับ เพราะว่า อยู่รอบๆบริเวณรอบนอกของเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นที่โครงการจัดสรรขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แปลงนี้เลย นะครับ แปลงนี้ไม่ได้จัดสรรนะครับแมคโครไม่ได้มารื้อมา ปรับนะครับ ยังเป็น พื้นที่เดิมๆนะครับ ก็คือ เพิ่งมารื้อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำปักธงไว้นะครับ ให้มองเห็น ขอบเขตนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ตรงที่บัตรจอดรถนะครับ แล้วก็ อยากไปตรงนั้นหน่อยนึงแล้วครับ แล้วก็หยัดมาหามุมเนี้ย แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ ยาวไป นะครับ18 ไร่ 2 งาน 42 ตารางวานะครับ ราคาไร่ละ 200,000 บาท ราคานี้ต่อรองกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เข้าจากถนนเส้น33สุวรรณสองมา สุวรรณศรนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถนนเส้น33สุวรรณศรเข้ามาเพียงแค่2 กิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ 2.8 นะครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ130 กิโลนะครับ130 กมนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต130 กิโลนะครับชลบุรี128 กิโล ฉะเชิงเทรานะครับ8 ริ้ว นะครับ เปรียบเทียบจาก8 ริ้วนี่ เปรียบเทียบจาก8 ริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ต้องขออภัยนะครับ90 กิโลเท่านั้นนะครับฉะเชิงเทรา90 กิโลนะครับ ฉะเชิงเทรา90 โล นครราชสีมา172 กิโลนะครับ จากที่ดินตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญสระแก้วนะครับ จากตรงนี้ไป122 กิโลนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ไปตลาดประจันตคามนะครับ ไปสถานีรถไฟไปตลาดประจันตคามไปตรง โลตัสบิ๊กซีย่อยๆนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ10 กิโลเท่านั้นนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็ไปถนนสุวรรณศรนะครับ2 กิโลแล้วก็วิ่งไปอีก8 กิโลก็ไปถึง โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อำเภอประจันตคามนะครับโรงพยาบาล โลตัสบิ๊กซีนะครับ อยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ นะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 098 นะครับ 007 5266 นะครับ 098 007 นะครับ 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพามาชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวโครงการนี้เข้าไฟเข้ามานะครับ น้ำเข้ามาก็ราคานี้ก็จะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคอนกรีตเข้ามาแล้วก็ราคานี่ก็จะไร่ละ200,000 บาทเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ราคานี้ตอนนี้เรายังมาต่อรองกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ก็ยังลดหย่อนได้นะครับ ช่วงนี้ช่วงที่เจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ยังลดหย่อนได้นะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คุณท่านใดที่สนใจก็ต้องรีบตัดสินใจด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟฟ้านะครับ น้ำประปาเข้ามาแล้วนะครับ พยากรณ์คนนะครับ เข้ามาอยู่แล้วก็จะทางคอนกรีตเข้ามาก็จะไม่ได้นะครับ ราคานี้นะครับ ราคาก็จะสูงกว่านี้นะครับไร่ละ200,000 บาทนะครับ ราคานี้ยังต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ตัดสินใจด่วนนะครับ เพราะว่าแปลงจัดสรรด้านนี้นะครับ ด้านทิศตะวันตกของเราเนี่ยนะครับ ก็คือจองไว้หมดแล้วนะครับ เป็นแปลงจัดสรรเป็นโครงการจัดสรรนะครับ เนื้อที่100กว่าไร่นะครับ ที่มองเห็นเนี่ยนะครับ สุดหูสุดตาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ระบบทางอะไรเนี่ยปรับถมตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับ ก็รอแต่รอแช่โฉนดนะครับ ออกมาก็ไล่โอนนะครับ พอไล่โอนเสร็จก็ทีนี้ก็ คนก็เข้ามาอยู่นะครับ เป็นบ้านสวนเป็นบ้านพักต่างอากาศแล้วแต่นะครับว่ากันไปนะครับ มีโครงการอย่างนี้ก็ดีนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นโครงการจัดสรรนะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นโครงการของเรานะครับโครงการของเรานี่คือโครงการยกแปลงนะครับ ไม่ใช่โครงการจัดสรรขายนะครับ อันนี้เจ้าของฝากมาโดยตรงนะครับ ที่จัดสรรนี้ไร่ละ 3-4 แสนบาทนะครับล็อกละไร่2ไร่นะครับเขาก็มาจองกันหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงค่อนข้างจะใหญ่นะครับ18ไร่นะครับ คุณท่านใดที่ทุนทรัพย์พอก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดพลาดพูดพลั้งประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 18 ไร่ 2 งาน 42 ตารางวา ไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ